วันนี้ผมเอาโน้ตเล็กๆที่ผมจดใน planner มาเล่าให้ฟัง สุดท้ายฮะเทรนด์ของโลกใบนี้เนี่ยที่ผมคิดว่ามีความจำเป็นจะต้องเรียนรู้อย่างมากเลย คือเรื่องของ อี เอส จี เรื่องที่สองเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ เอ ไอ นะขอปิดด้วยอันนี้แล้วกัน เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะได้ฟังข่าวนะ มีการทำเรียกว่าการยึดอำนาจที่ Silicon Valley ที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งคือการไล่ Sam Altman หนึ่งในผู้ก่อตั้ง OpenAI นะครับคือตอนนี้ฝั่งที่เขากังวลเรื่อง เอ ไอ เนี่ยเขาพบว่า
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Mission to the Moon brought to you by Sunday InsurTech ประกันที่ผมเลือกใช้ Smart Insurance Bond Simple ประกันสุขภาพและประกันรถยนต์ยุคใหม่ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีและการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก เคลมง่ายในราคาที่ใช่ แต่ยังให้ความคุ้มครองที่ดียิ่งขึ้น ด้วยประกันที่ออกแบบมาด้วยใจ แล้วคุณจะลืมประสบการณ์ประกันภัยแบบเดิมๆ สนใจซื้อประกันสุขภาพและประกันรถยนต์ Sunday รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงใส่โค้ด Mission to the Moon ที่หน้าชำระเงินบนเว็บไซต์ easy sunday dot com สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมเอา โน้ตเล็กๆที่ผมจดใน Planner มาเล่าให้ฟังนะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบว่าผมชอบจดอะไรใน Planner นะครับ โอ้ใครยังไม่ได้ซื้อ Planner Mission to the Moon อย่าลืมนะฮะ ต้องขายของ tie in กันตลอดเวลานะครับ ผมชอบจดอะไรใน Planner เนาะ เป็นแบบว่าอะไรที่คิดออกตอนนั้นหรืออะไรที่เจอตอนนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็วันนี้ก็จะเอามาเล่าให้ฟังเนาะ เพราะว่ามันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับ จากตอนที่เราเล่าคราวที่แล้ว อันแรกเนี่ยที่ผมเขียนไว้คือว่าผมมองย้อนกลับไปว่าจุดที่ทำให้เราอะ เริ่มโตจริงๆนะฮะมันไม่ใช่อายุเนาะแต่ว่ามันคือวันที่เรารู้ว่าต่อไปเนี้ยจะไม่มีใครมาช่วยอะไรเราได้อีกแล้วนะครับคือคือจะไม่มีใครมา rescue เราละในอดีตเนี่ยมันอาจจะมีความเชื่อบางอย่างว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าแหมถ้าเกิดมันในที่สุดมันสุดๆจริงๆเนี่ยยังไงเราก็จะมี rescue อยู่นะฮะยังมีคนมาช่วยเราได้อยู่แต่ว่ามันจะมีวันหนึ่งอะที่คุณเข้าใจว่าวันเนี้ย หลังณตรงนี้เป็นต้นไปอ่ะไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับจะไม่มีใครมาช่วยคุณแล้วแปลว่าคุณต้องจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องสุขภาพเรื่องงานนะครับพอคนเริ่มเข้าใจแบบนั้นปุ๊บเนี่ยวิธีการคิดเกี่ยวกับเรื่องความรับผิดชอบของคุณเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับซึ่งยิ่งคุณเจอวันนี้เร็วเท่าไหร่นะฮะมันก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้นในในในชีวิตทั่วๆไปของคุณอันนี้คือนี่คือข้อที่หนึ่งที่ผมจดไว้นะครับเรื่องที่สองนะครับโลกนี้ให้ผลตอบแทนไม่ใช่เกี่ยวกับว่าคุณทำงานหนักแค่ไหนไม่ได้เกี่ยวกับว่าเวลาที่คุณใส่ไปเยอะแค่ไหนแต่เกี่ยวกับว่าคุณสร้างคุณค่าให้กับโลกนี้ได้มากแค่ไหนอย่างไรก็ดีหนึ่งในเส้นทางของการสร้างคุณค่าเนี่ย มักจะประกอบด้วยการทำงานหนัก ประกอบแปลว่าเป็นส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่าทำงานชิลๆแล้วจะสร้างคุณค่าได้เยอะมีไหมก็คงมีอะนะแต่ว่าส่วนใหญ่คนที่เขาสร้างคุณค่าได้เยอะเขาทำงานหนักแต่การทำงานหนักไม่ได้การันตีว่าคุณจะสร้างคุณค่าได้เยอะอ่ามันยังมีส่วนประกอบอีกมากมายนะครับอีกอันนึงนะฮะเงินคุ้มค่าที่สุดเมื่อคุณซื้อสองอย่างหนึ่งซื้อเวลาสองซื้อสุขภาพเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะถามว่าอยากจะเอาเงินไปใช้ทำอะไรซื้อสองอย่างเนี่ยคุ้มค่าที่สุดอันที่สามถัดมาคือประสบการณ์คนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเวลาสุขภาพและประสบการณ์ มักจะเป็นคนที่มั่งคั่งเรื่องอื่นด้วยลองสังเกตดูข้อต่อมานะครับข้อได้เปรียบของผู้คนที่เกิดมาต่างกันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครทำอะไรกับมันได้จริงๆแต่ถ้าหากว่าคุณไม่มองคนเหล่านั้นอย่างอิจฉาเพราะมันได้ไพ่มาไม่เหมือนกันเนี่ยนะครับแต่ว่าคุณลองศึกษาดูว่าเส้นทางที่เราจะไปต่อเพื่อไปใกล้ๆคนเหล่านั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงได้บ้างเส้นทางแห่งความมั่งคั่งหรือว่าถ้าใช้เรื่องเงินก็คือความร่ำรวยเนี่ยนะฮะมันมีเขาเรียกว่ามันมี trace อยู่มันอาจจะไม่ได้อยู่ในคน generation นี้หมายถึงว่าไม่ได้อยู่ในคน generation ลูกแต่ generation พ่อเขาเนี่ยคุณอาจจะเห็น บางทีพอเราสังเกตเรื่องพวกนี้เนี่ยเราก็จะพบว่าอ๋อเราเข้าใจแล้วล่ะ ว่าทำไมคนพวกนี้เขาถึงเราใช้คำว่าเกิดมาโชคดีแต่จริงๆมันมันเกิดขึ้นมาจากสิ่งบางอย่างที่คนรุ่นก่อนๆนั้นนะในครอบครัวของเขาได้ทำที่พูดแบบนี้ก็คือว่าบางทีเนี่ยนะครับเวลาเรามองเรื่องพวกนี้เนี่ยแล้วเรามองแล้วเรารู้สึกทำไมชีวิตถึงฉันมันถึงต่ำต้อยแบบนี้อะไรเงี้ยคือมันไม่เกิดประโยชน์อะไรไงแล้วมนุษย์เราก็ชอบทำอะไรแบบนั้นซะด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะมองอย่างนั้นเนี่ยเราก็มองว่าเฮ้ยมันมันสาเหตุของเรื่องนี้มันมาจากอะไรทำไมคนนี้เขาถึงทำธุรกิจส่วนใหญ่ที่ใหญ่ในประเทศไทยอะไรเอาในประเทศไทยก็ได้นะครับมันเคยเป็นธุรกิจเล็กมาก่อนทั้งสิ้น นะครับโอเคแน่นอนคนบอกเฮ้ยมันคนละยุคกันทำเหมือนเดิมไม่ได้ผมผมเห็นด้วยแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะเรียนรู้ไม่ได้คือแน่นอนมันเอามาทำเป๊ะๆเหมือนเดิมไม่ได้สมัยก่อนการแข่งขันอาจจะน้อยกว่านี้โอกาสมากกว่านี้อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าบางอย่างเราเรียนรู้ได้ผมยกตัวอย่างอันหนึ่งนะฮะผมเนี่ยได้มีโอกาสสัมภาษณ์มหาเศรษฐีหลายคนมากที่วันนี้เขารวยมากแล้วนะแล้วเขาก็สร้างธุรกิจมาหลายสิบปีเนี่ยนะครับผมเห็นอย่างหนึ่งร่วมกันคือคนพวกนี้เขาเข้าใจความเสี่ยงนะแต่เขาจะไม่เสี่ยงมากจนเกินไปนึกออกไหมฮะคือเขาเข้าใจความเสี่ยงแล้วเขาเข้าใจว่าต้องเสี่ยงด้วยแต่เขาจะไม่เสี่ยงแบบบ้าๆบอๆใช้คำนี้เออคือผมสัมภาษณ์หลายคนเนี่ยล่าสุดเนี่ยผมสัมภาษณ์ผู้บริหารท่านหนึ่งอายุแปดสิบแล้วนะแล้วก็เป็นบริษัทใหญ่มากเนี่ยนะฮะเดี๋ยวก็คงจะเห็นเทปกันคือเราสัมผัสได้เลยนะว่า สิ่งหนึ่งที่แม้ว่าท่านจะไม่ได้บอกมาตรงๆนะ แต่ว่าจากบทสัมภาษณ์เนี่ยมันถอดออกมาได้ว่าเวลาทำอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องเสี่ยงคนทำธุรกิจมันต้องเสี่ยงแต่อย่าเสี่ยงแบบบ้าบออันนี้ผมผมคิดอย่างนี้นะแล้วพอผมไปคุยกับอีกหลายๆคนเนี่ยนะฮะที่เป็นคนแบบ รุ่นนั้นนะอาจจะอาจจะไม่ถึงขนาด แปดสิบ แต่ว่ารุ่นประเภทนี้นะฮะผมก็พบว่าเออมันมีชุดความคิดนี้อยู่ไอ้ชุดความคิดเนี้ยผมว่ามันยังทันสมัยอยู่จนถึงทุกวันนี้นะเออนะฮะเราก็สามารถใช้ได้นะครับอีกเรื่องนึงนะครับความสม่ำเสมอ beats almost everything คือคุณอยากทำอะไรเนี่ยนะฮะดีๆงามๆทั้งหลายเนี่ยทำทำทำความสม่ำเสมอให้เกิดขึ้นให้ได้หากไม่มีความสม่ำเสมอแล้วเนาะเรื่องดีๆมันจะเกิดขึ้นยากข้อต่อมาฮะพยายาม be nice กับทุกคนนะครับเพราะว่ามันมันไม่เสียเงินเสียทองอะไรแต่ว่ามันสำคัญนะครับแล้วก็ หัดพูดขอบคุณบ่อยๆลงทุนในของสามอย่างทุกวันนะใน wealth ในความมั่งคั่งในสุขภาพแล้วก็ในตัวเอง ในความรู้นะฮะในความรู้ของตัวเองอย่ารอแรงบันดาลใจเวลาทำอะไรเพราะว่าแรงบันดาลใจมันมักจะไม่ค่อยมาในเวลาที่เราต้องการนะครับ ลงมือทำบางทีมันคือการสร้างแรงบันดาลใจด้วยการลงมือทำ คือไม่ได้ไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจจากว่าเราอยู่ดีเราแบบมี inspiration แล้วก็ฉันลุกขึ้นมาทำนี้แต่ว่าลองลงมือทำไปก่อนบางทีแรงบันดาลใจมันตามมานะครับอีเออข้อนี้เป็นข้อที่ผมชอบมากเลือกสนามและผู้คนที่คุณจะต่อสู้ด้วยอย่าต่อสู้กับทุกสนามและกับทุกคนคือ choose your battle อะนะฮะคือคุณต้องเลือกว่าคุณจะสู้เรื่องอะไรแปลว่าบางเรื่องคุณต้องยอมเวลายิ่งยิ่งบริหารธุรกิจไปเรื่อยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นชัดมากเลยคือว่าคุณสู้ทุกไฟท์ไม่ไหวอะกับทุกคนไม่ไหวคุณต้องเลือกอะว่าคุณจะเอาอะไรแล้วในการเลือกครั้งนั้นเนี่ยมันหมายความว่าคุณต้องยอมทิ้งบางอย่างที่คุณคิดว่าคุณควรจะได้หรือว่าอยากได้ ไปด้วยนะ ไม่งั้นนะคุณจะแพ้หมด ข้อต่อมาฮะเวลาคุยกับใครก็ตามหา synergy synergy เนี่ยเป็นจุดที่ถ้าไม่คิดบางทีมันไม่ pop up ขึ้นมาเฉยๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณหา synergy เยอะๆนะครับผู้คนจะมอบโอกาสให้กับคุณแบบมโหฬารเลยบางทีคุณต้องเป็นคนเริ่มก่อนด้วยข้อต่อมาคือไม่ว่าคุณจะทำงานหนักงานเบางานอะไรก็ตามเนี่ยชีวิต มันจะเหนื่อย ความเหนื่อยของชีวิตเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งที่ ที่เป็นส่วนที่เป็นมนุษย์มากๆถ้าตอนไหนรู้สึกว่าใช้ชีวิตแล้วไม่เหนื่อยเลยเนี่ยนะอาจจะแปลว่าคุณกำลังไม่โตก็ได้ผมว่าความเหนื่อยมันเป็นความเหนื่อยและความเจ็บปวดเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตกลับมาเรื่องบริหารธุรกิจบ้างธุรกิจปัจจุบันนี้ส่วนที่ทำให้โตไม่ใช่ส่วนที่เซ็กซี่เสมอไปนะครับงานที่เซ็กซี่เซ็กซี่คือแบบงานการตลาดงานอะไรพวกเนี้ยแต่การลดต้นทุนการจัดการความเสี่ยงพวกนี้ไม่เซ็กซี่แต่ทำให้ธุรกิจเติบโตและมั่นคงสุดท้ายฮะเทรนด์ของโลกใบนี้เนี่ยสองเรื่องที่ผมคิดว่ามีความจำเป็นจะต้องเรียนรู้อย่างมากเลยคือเรื่องของ อี เอส จี แบบลงลึกเลยนะฮะตอนนี้ผมเรียนอยู่ Stanford Online อี เอส จี ยากบอกเลยว่ายากตอนแรกนึกว่าง่ายหมูหมูโอ้โหยากเรื่องที่สองเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ เอ ไอ นะขอปิดด้วยนี้แล้วกันนะครับเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะฟังได้ฟังข่าวนะเช้ามืดวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนมีการทำเรียกว่าการยึดอำนาจที่ Silicon Valley ที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งคือการไล่แซม อัลต์แมนหนึ่งในผู้ก่อตั้ง OpenAI นะครับแล้วเป็นเด็กเรียกว่าเป็น genius guy ตอนนี้เนี่ยนะอายุสามสิบปลายเท่านั้นเองเนี่ยออกโดยบอร์ดบริหารจริงๆบอร์ดบริหารเนี่ยซึ่งมีห้าคนเนี่ยเขาไล่ประธานออกก่อนเหลือสี่คนนะแล้วก็ แซมอัลมันก็ถูกไล่ออกนะครับโอ้โห ระหว่างสัปดาห์นั้นก็คือวุ่นวายมากแต่งตั้ง ซี ที โอ มา ซี ที โอ ก็ก่อวอร์ดนะครับแล้วก็ไปเอาคนจาก Twitch มานี่ก็แบบทำไมถึงไล่แซมออกไอ้บอร์ดก็ตอบไม่ได้นู่นนี่วันจันทร์พนักงานเข้าชื่อกันพนักงานเอ่อ OpenAI มี เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คนนะฮะพนักงานมาเข้าชื่อกัน เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คนเรียกว่าเกือบหมดบริษัท แล้วหนึ่งในนั้นก็มีบอร์ดคนหนึ่งที่ชื่อว่าอิลยาที่เป็นเป็นคนทำไอ้ Chat จี พี ที เนี่ย จี พี ที สอง สาม สี่เนี่ยนะเปลี่ยนใจมาเข้าชื่อกับพนักงานด้วยคือตอนแรกลงลงชื่อไปโหวตเป็นบอร์ดนะลงชื่อไปโหวตออกให้นี่ออกนะฮะ แล้วก็ให้แซมอัลแมนออกใช่ไหมแล้วก็ตอนหลังก็มาโหวตเปลี่ยนใจอ่ะคือแบบว่าไม่เอาละอืมกลับมาเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ในที่สุดแซมอัลแมนก็กลับมาจริงๆครับผมไอ้บอร์ดชุดนั้นก็คือโดนไล่ออกนะครับทีนี้คนก็มานั่งถามกันว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะเวลาแค่สี่วันเท่านั้นเองเนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมไปอ่าน Financial Times มาคือผมสรุปอย่างเงี้ยนะเอาแบบสั้นนะฮะคือตอนนี้ฝั่งที่เขากังวลเรื่อง เอ ไอ เนี่ยเขาพบว่า เฮ้ยมันน่ากลัวมันน่ากลัวแต่ว่าไอ้คำว่าน่ากลัวอยู่ดีไม่ใช่ว่าคิดขึ้นมาทำไมอยู่ดีแซมถึงโดนไล่ออกก็เพราะว่าก่อนหน้านั้นหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมีการประชุมกันระหว่างแซมกับบอร์ดบริหารแล้วแซมได้บอกอะไรบางอย่างกับบอร์ดบริหารซึ่งเราไม่รู้ว่าอะไรทั้งหมดนี้คือการคาดเดาเป็น conspiracy theory เขาบอกว่าการที่ต้องเอาแซมออกเนี่ยเพราะว่าเหมือน OpenAI เนี่ยไม่สามารถควบคุมนะฮะไม่สามารถที่จะควบคุมสิ่งที่เขาคิดค้นกันได้ไม่สามารถรับประกันความเสี่ยงของโลกนี้ได้ต่อไปซึ่งคนที่พูดเนี่ยคือเฮเลนโทเนอร์เป็นคนที่น่าจะเป็น ตัวตั้งตัวตีในการไล่แซมออกแล้วก็หนึ่งในคนที่เชี่ยวชาญด้านนี้มากคือสจวต รัสเซลเนี่ยนะเป็นศาสตราจารย์เรื่องคอมพิวเตอร์อยู่บอกว่า เราตระหนักว่าตอนนี้ความกระตุ้นหรือแรงกระตุ้นเชิงพาณิชย์ OpenAI นะครับอาจจะพาโลกไปสู่หายนะแล้วเขาก็พูดเพิ่มอีกว่าตอนนี้พวกเขาซึ่งหมายถึง OpenAI เนี่ยยอมจำนนต่อแรงกระตุ้นทางการค้าแล้วคือตอนนี้มันมีสองสกูลนะสกูลที่คิดว่าเฮ้ยปล่อย เอ ไอ พัฒนาไปกับสกูลที่แบบเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยว เอ ไอ มันจะกลับมาทำลายโลกอะไรแบบนี้นะครับก็สรุปว่าหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่แซมอัลมันจะโดนไล่ออกเนี่ยเขาไปพูดอะไรบางอย่างกับบอร์ดแล้วหนึ่งอาทิตย์เขาก็โดนไล่ออกนะครับแล้วก็กลับมาแล้วภายในสี่วันจริงๆตอนนั้นเนี่ย Microsoft นี่บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมาตั้งแผนกให้เดี๋ยวแซมให้มาเป็น ซี อี โอ ของ unit ใหม่ซึ่ง Microsoft ก็คือผู้ลงทุนรายใหญ่มากใน OpenAI ถือหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เราคาดการณ์กันไว้ขอเน้นว่านี่คือการคาดการณ์เป็น conspiracy theory นะครับก็คือแซมอัลมันเนี่ยไปบอกกับบอร์ดบริหารถึงอะไรบางอย่างที่เราเรียกว่าเป็นสติปัญญาขั้นสูงเป็น higher artificial intelligence หรือเราจะกล่าวได้ว่าเดานะเดาว่าเฮ้ยหรือว่าแซมอัลมันไปบอกว่าเราใกล้จะปล่อย เอ จี ไอ ได้แล้วครับ เอ จี ไอ คือ Artificial General Intelligence นะครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบ beyond มากเพราะว่าก่อนนั้นคิดว่าสามสิบปีนะถึงจะทำได้แล้วเราบอกเขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ถ้าถ้าปล่อยให้ไอ้นี่มันออกไปเนี่ยก็เละแน่นะครับไอ้ก็เลยก็เลยปลดแซมออกไม่รู้นะนี่คือเดาเอานะครับแต่เชื่อว่ามันต้องเป็นอะไรเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงเพราะว่าก่อนหน้านั้นนิดหนึ่งแซมอัลมันเนี่ยได้บอกว่า เขาไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ OpenAI นะครับมันเป็น tools นะเครื่องมือหรือมันเป็น creatures creatures มันคือ สิ่งมีชีวิตอะ นะใช่ไหมนั้นเนี่ยนะครับก็เลยโดนไล่ออกแต่ไล่ออกไปสี่วันก็ต้องกลับมาใหม่แล้วก็บอร์ดนั่นแหละก็เลยโดนไล่ออกไปแทนนะครับเสร็จแล้วเขาก็ตั้งบอร์ดชุดใหม่มาซึ่งก็มีคนนึงที่เคยมาจาก Facebook เป็นเทคโนโลยีอะไรยังอยู่นะฮะคนเดิมเนี่ยมาแต่ว่าอีกสองคนเนี่ยคือ Larry Summers อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับแล้วอีกคนหนึ่งก็ Bret Taylor นะ นี่แหละนะฮะเป็นบอร์ดแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะก็จะมีบอร์ดมาเพิ่มอะไรเงี้ยนะฮะคือ ตอนเนี้ยผมจะบอกอย่างนี้ก็คือว่าณขณะนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเห็นภาพคำนองนี้ว่าโลกของ เอ ไอ ตอนนี้เนี่ยเขาคาดการณ์กันว่าคือมันมีสองข้างใช่ไหมคนที่เห็นด้วยว่าเฮ้ยปล่อยมันออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวให้เรานี่แหละเดี๋ยวเราค่อยๆ regulate กันไปให้มันพัฒนากันไปตามธรรมชาติกับคนที่แบบเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อยู่ทำแบบนี้เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเราเบรกไม่อยู่เราต้องหยุดออกกฎหมายเอา regulator มานะครับเราก็เราเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะมันเหมือนแบบขอหยุดยิงก่อนสักหกเดือนอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเชื่อว่าฝั่งที่ไม่เห็นด้วยการพัฒนาเร็วเกินไปหรือหรือแม้กระทั่งการคาดเดาว่าตอนนี้ OpenAI เนี่ยมี ไอ เอ จี ไอ อยู่หรือหรือหรือเป็นจุดเริ่มต้นอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะฮะก็น่าสนใจในมุมที่ว่าเฮ้ยต่อจากนี้ผมคิดว่าเรื่องของการปะทะกันเชิงความคิดว่าเราควรจะพัฒนา เอ ไอ แบบไหนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดใน agenda หนึ่งของโลกเพราะว่าอะไรเพราะทุกวันนี้เนี่ยนะครับไม่มีใครรู้จริงๆว่า คือ speed เนี่ยมันเร็วที่เราคาดในตอนแรกเมื่อปีที่แล้วเยอะแล้วก็ยังไม่รู้จริงๆว่ามันจะไปได้ถึงตรงไหนและไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยถ้าเราไม่ติดตามเรื่องนี้และด้วยความเร็วของมันเนี่ยภายในเวลาอีก สิบสองเดือนต่อจากนี้เนี่ยถ้าเหมือนแบบกระพริบตาทีเดียวเนี่ยนะโหมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกในรอบหลายร้อยปีเลยก็ได้นะครับนี่เป็นสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญคาดการไว้โอเค นั่นคือเรื่องที่ผมบันทึกไว้ในช่วงนี้ว่าเออเฮ้ยเราจะต้องสนใจเรื่องอะไรบ้างเราได้ไอเดียอะไรต่างๆนานาบ้างนะครับอย่าลืมนะครับเรื่อง เอ ไอ ก็ไปนะฮะ เอ ไอ เนี่ยเป็นสิ่งที่มันมัน here to stay แล้วล่ะนะหลายคนพูดอย่างนี้คือว่ามันไม่ใช่ของเป็นแฟชั่นอะมันมาแน่อยู่แน่อยู่ตลอดแล้วล่ะหลังจากนี้นะครับจะเป็นวิถีชีวิตแล้วแต่มันจะไกลขนาดไหนอะไรไง เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง อี เอส จี เนี่ยนะครับผมเคยคิดว่าเอ้ยมันก็คงเป็นแบบทางเลือกอะนะเดี๋ยวค่อยๆรู้ไปก็ได้แต่ว่าถ้าคุณได้ลงเรียนแล้วเนี่ยนะครับแบบที่ผมเรียนอยู่ตอนนี้เนี่ยนะซึ่งผมไม่มีพื้นฐานอะไรมาก่อนเลยเนี่ยนะฮะนอกจากการเป็น engineer ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรมากเท่าไหร่คุณจะพบว่าเฮ้ยมันมีเรื่องต้องทำเยอะมากแล้วมันไม่ใช่เรื่องหมูหมูที่มาฟังกันวันสองวันแล้วจะรู้เรื่องหรือว่าอ่านหนังสือเล่มเดียวแล้วจะจบได้ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้พยายามทำความเข้าใจเรื่อง อี เอส จี นะครับคืออีกหน่อยเนี่ยมันจะไม่เป็น option นะมันจะเป็นข้อบังคับ กฎหมาย นะฮะเพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องรีบรู้เกี่ยวกับมันไว้ก็จะดีมากนะครับขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับสำหรับผู้ฟังทาง YouTube นะฮะวันนี้เราแจกของกันสักนิดหนึ่งดีไหมเอา Anti-Aging Serum นะฮะสิบขวดใหญ่นะของศรีจันทร์นะครับไปใช้ทาหน้ากันเพลินๆนะฮะเหมือนเดิมครับผมคอมเมนต์ คอมเมนต์อะไรดีคอมเมนต์อะไรก็ได้อยากคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์เลยนะฮะเราติด hashtag mission to the moon นะครับแล้วเดี๋ยวสมมูลแอดมินเราจะไปเลือกนะฮะ คอมเมนต์ที่น่าสนใจแล้วก็เราก็จะประกาศผลใน YouTube Community ในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ สมัครสมาชิก Mission Club YouTube Membership นะครับราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีสิทธิพิเศษมากมายเฉพาะสมาชิกเท่านั้น กดสมัครอ่านรายละเอียดได้ใต้คลิปเลยนะครับ ขอบคุณครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Mission to the Moon Presented by Sunday InsurTech ประกันที่ผมเลือกใช้ Smart Insurance Bond Simple ประกันสุขภาพและประกันรถยนต์ยุคใหม่ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีและการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก เคลมง่ายในราคาที่ใช่ แต่ยังให้ความคุ้มครองที่ดียิ่งขึ้น ด้วยประกันที่ออกแบบมาด้วยใจ แล้วคุณจะลืมประสบการณ์ประกันภัยแบบเดิมๆ สนใจซื้อประกันสุขภาพและประกันรถยนต์ Sunday รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงใส่โค้ด Mission to the Moon ที่หน้าชำระเงินบนเว็บไซต์ easy sunday dot com